ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเขาเรียกว่าตู้ปันสุขนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันเป็นปรากฏการณ์ที่เริ่มต้นด้วยการมีคนเอาตู้คล้ายๆตู้กับข้าวเนี่ยนะครับไปตั้งตามจุดต่างๆในชุมชนเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งริมริมถนนนะครับโดยที่เปิดโอกาสให้คนเนี่ยเอาอาหารของแห้งอะไรต่างๆเนี่ยไปใส่ไว้ในตู้ที่อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นเช่นกันถ้าใครต้องการมารับก็สามารถที่จะมาเปิดตู้เพื่อหยิบของดังกล่าวกลับบ้านไปบริโภคได้นะครับซึ่งเดิมเนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นจากตู้ไม่กี่ตู้แต่ตอนนี้ปรากฏว่ามันมีการ ตั้งตู้แบบนี้ไปทั่วประเทศนะครับบางที่ก็ใช้คำว่าตู้ปันสุขบางที่ใช้คำว่าตู้แบ่งปันหรือแม้กระทั่งที่วัดบางวัดใช้คำว่าตู้เติมบุญนะครับตรงนี้อาจารย์คิดยังไงครับปรากฏการณ์นี้ที่เกิดขึ้นแล้วรู้สึกคนไทยจะ
อืม
ชื่นชมกันมากแล้วก็อยากจะให้ฝรั่งมาชื่นชมด้วยผมได้ยินอะไรคล้ายๆแบบนี้อยู่เหมือนกันครับ
ผมได้ยิน และก็เมื่อได้เห็น ผมเองก็ชื่นชม ผมคิดว่าเราพยายามใช้ปัญญาในการที่จะให้ คนแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่าให้ ให้สินค้าให้อาหารกัน โดยที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประโยชน์สูงสุดคืออะไรคือคนให้มีที่ที่จะเอาไปวาง ขณะเดียวกันคนรับก็มาเลือกว่าตัวเองขาดอะไร ซึ่งมันต่างกันกับการที่คนเข้าแถว
อืม
และไปเอาก็จะไปเอาของที่เขาจะให้ เลือกไม่ได้ มันต่างกันตรงนี้ เพราะว่าคนที่เขาจะเอาเอาเขาจะให้เขาก็จะให้อะไรเขาก็เดาเขาก็คิดเขาก็ เอาสิ่งที่เขาคิดว่าเขามีเขาสะดวกสุดให้ แต่คนรับอาจจะไม่ตรง เขาอยากกินข้าวเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ อย่างนี้เป็นต้น เขาอยากกินไก่แต่เอาหมูมาให้ แต่การที่มีตู้กับข้าวและไปวางไว้ผมคิดว่าทำให้คนกินสามารถจะเลือกได้ว่า วันนี้อยากจะเอามาม่าไปกิน จะเอาไข่ไก่ไปใส่กับมาม่าก็หยิบไข่ไก่กับ มาม่า อยากจะเอาข้าวไปหุงก็มีผมก็ดูภาพก็มีข้าวสาร ผมคิดว่า มันทำให้ อรรถประโยชน์หรือทำให้ความรู้สึกของคนเนี่ยเวลแฟร์ความรู้สึกของคนเนี่ยมันมันดีขึ้น อันนี้วิเคราะห์เป็นประการแรกก่อน ประการที่สองที่คุณบอกว่าการทำครั้งนี้เนี่ยอยากจะให้ฝรั่งเขาชื่นชมด้วย
เพราะว่าตอนแรกที่ได้ยินมาคือเหมือนเอาไอเดียเนี่ยมาจากต่างประเทศ แล้วก็เลยพอรู้สึกว่าอันนี้กลับไปแล้วเนี่ยจะทำให้ฝรั่งเขาก็กลับมาชื่นชมเราได้ว่าเราก็ทำได้ไม่ใช่ว่าเปิดตู้มาแล้วของเกลี้ยงอะไรเงี้ยประมาณนี้ฮะอาจารย์
ถูกต้อง ผมคิดว่าอันนั้นก็เกิดจากคนที่ไม่ได้ดูรากวัฒนธรรม แล้วก็ เห่อฝรั่งแต่อยากที่จะให้ฝรั่งเขาชื่นชม แต่ขณะเดียวกันถ้ารู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในอเมริกาในแคนาดามาก่อนแล้ว คือฝรั่งเนี่ยเขาเอาไปใส่ตู้เย็น เพราะ เมืองเขาเนี่ยเขามีอาหารใส่ในตู้เย็นผมเห็นมาก่อนแล้ว ไม่ได้เกิดโควิดแต่เขามีคนไร้บ้าน
อืม
คนที่ขาดแคลน
ครับ
เขาเอา ใส่ตู้เย็นแล้วก็ให้มาหยิบเอา หรือร้านอาหารบางร้านเอาตู้เย็นมาวางไว้หน้าร้านแล้วก็พอ เขาขายอาหารเขาก็มีของที่ขายไม่ได้
อืมครับ
แต่ยังไม่หมดอายุ หรือว่าของที่ทำแล้วแล้ววันนั้นมันมันจะปิดร้านเขาก็เอามาใส่แล้วก็ให้คนเนี่ย ที่ขาดแคลนก็มาหยิบ ผมเองเห็นข่าวนี้ในต่างประเทศแล้วก็ชื่นชม แต่เราไม่ว่ากัน ว่าเราไปลอกแบบเขาเขาลอกแบบเราอะไรต่ออะไรเราใครชื่นชมใครเราชื่นชมผมชื่นชมทั้งคู่ แต่ว่าอันนี้ถ้าพูดกันจริงๆผมเคยเห็นเกิดขึ้นในตะวันตกก่อนหน้า แต่ขอโทษ ผมเห็นพับเนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหม
ถึงอะไรครับ
ผมนึกถึงสังฆทาน
อืม
สังฆทานคือการให้ทานประเภทหนึ่งให้ทานกับพระ
ครับ
จึงเรียกว่าสังฆทาน พระพุทธเจ้าเนี่ยมองว่าสังฆทานคือทานที่ให้ได้บุญ มาก ได้บุญมากกว่าการที่คนจะเอาของมาถวายพระพุทธองค์ด้วยซ้ำคุณไปดูในพุทธวจนะคุณไปดูใน ในใน อะไรล่ะ ในคัมภีร์หรือในอะไรต่ออะไรทั้งหลายที่พูดกันไว้ว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ ว่าการที่เอาของ มาถวาย โดยที่ไม่เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใด จะได้กุศลได้บุญ สูงมากกว่าแม้จะเอานั้นเอาของชิ้นเดียวกันนั้นมาถวายพระองค์เอง
อืม
ผมผมมองแล้วหลักการเดียวกัน
ครับ
คือการให้ทาน การเอาไปถวายพระคือการให้ทานนะครับจึงเรียกสังฆทาน เพราะฉะนั้น การในครั้งนี้คือการให้ทานและการให้ทานนี้เป็นการให้ทานที่ไม่เจาะจงว่าจะให้ทานกับใคร เป็น กุศลเป็นบุญเป็นความรู้สึกที่ดี เป็นสิ่งที่สุดยอดสุดประเสริฐเพราะเราได้สละ ของนั้นโดยที่ไม่ได้เจาะจงว่า ต้องให้กับนายศักดิ์ชัย หรือให้กับนายเจิมศักดิ์ อันนั้นก็ดีแต่ยังไม่สุดยอดเท่า ยังไม่ดีเท่ากับการไม่เจาะจง ผมเองเนี่ยชื่นชื่นชมตอนที่ผมเห็นตู้กับข้าวในเมืองไทยผมชื่นชมว่าโอ้ คนที่ให้เนี่ยกำลังจะได้บุญ จะได้อานิสงส์จะได้ความรู้สึกที่ดีเพราะเราได้เสียสละเราลดกิเลสของเราเราให้ แล้วก็หวังว่าคนที่ยากจนคนที่เดือดร้อนเขาก็มาเอา เขาจะเดือดร้อนเดือดร้อนนอกมากเดือดร้อนน้อยคนพอดีเขาก็มาเอาไป ผมมองว่า ไปเปรียบเทียบกับสังฆทาน แต่คนไม่เข้าใจก็จะมาบอกว่าเฮ้ยอันนั้นไปหาว่าพระนั่นไปถวายพระอันนั้นอันนั้นคอยดูเถอะคุณออกคลิปนี้ไปคนก็จะด่าผม ว่าดันไปเอาคน โควิดที่เดือดร้อนไปเทียบกับพระได้ยังไงเนี่ยไอ้คนตื้นๆมันมี
ผม ผมรู้สึกว่าจริงๆก็คล้ายๆแต่ว่าอันนั้นอาจจะแค่น้ำก็คืออย่างเฮือนน้ำต้นอะไรพวกเนี้ยฮะอาจารย์ที่เขาตั้งไว้หน้าบ้านเพราะฉะนั้นคนหิวน้ำก็มาตักหน้าที่หน้าบ้านดื่มหรือว่าคนอีสานแต่ก่อนก็จะมีแท้งน้ำหรือว่าน้ำฝนอย่างเงี้ยโอ่งน้ำฝนให้ดื่มได้ถ้าเดินผ่านหน้าบ้านเขา
ถูกต้อง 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 เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นวัฒนธรรม ของชาวพุทธ เป็นวัฒนธรรมของไทยมาแต่โบราณ ที่คุณเทียบเมื่อกี้นี้ก็ใช่เลย ไม่ต้องพูดซ้ำ เพราะฉะนั้น จะมาบอกว่าฝรั่งทำก่อน ก็ไม่ไม่ใครทำก่อนทำหลังมันไม่ใช่ของสำคัญหรอกแต่เป็นวิธีการที่ดีชื่นชม ยิ่งกว่านั้น ถ้าคุณดูให้ดีเถอะ วัฒนธรรมอันนี้เนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ติดอยู่กับวัดมานาน เราเอาอาหารไปถวายพระ พระฉันเสร็จแล้ว เหลือ ฉันไม่หมด ถามว่าทำไงครับ
ก็มีลูกศิษย์วัด
ให้เด็กวัด
ครับ
ให้คนที่มาวัดเอากลับไปกินบ้าน บ้านนอกเนี่ยเขาทำกันอย่างนั้นดังนั้นคุณมาทำบุญอย่างหนึ่งคุณกลับมาคุณก็เอาอย่างอื่นที่พระฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือตั้งเยอะแยะเอากลับบ้าน หรือคนที่ยากไร้ ไม่มีจะกินก็หวังไปพึ่ง เป็นลูกศิษย์วัดเข้าไปในวัดไปกิน ไปอยู่ วัดก็เป็นที่พึ่งเป็นตู้กับข้าว แต่อันนี้มันสะท้อนอยู่อย่างหนึ่งว่าตู้กับข้าวที่คนเอามาวางเนี่ยทำไมไม่คิด ว่าใช้วัดให้เป็นประโยชน์เหมือนเก่า อันนี้คุณต้องตอบผมผมตอบไม่ได้ แต่คนไปเอาแบบที่ผมเห็นในในตะวันตกคือเอาตู้กับข้าวมาวางของเขาเอาตู้เย็นมาวาง คุณนึกถึงตู้เย็นไหมไม่ใช่ตู้เย็นบ้านคุณนะเป็นตู้เย็นเหมือนกับที่เขาแช่น้ำอัดลมอะ
ใหญ่ๆ ฮะฮะฮะ
ตู้เย็นที่เป็นกระจกอะ
ตามร้านร้านค้าขายน้ำเก๊กฮวยสมัยก่อนน้ำอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เออนั่นละนั่นละเขาเขาเขาใส่อย่างนั้นเขาเอาไอ้ไอ้พวกอาหารสดอาหารไม่ใช่อาหารสดเหมือนยังไม่ได้คุก
ฮะฮะ ครับ อืม ครับ
อาหารที่ทำเสร็จแล้วแล้วเหลือก็มาไว้อะไรต่ออะไรใครเอามาก็เอามา
ครับ
อันนั้นคือต่างประเทศ แต่จริงๆแล้วเรามีวัด แล้ววัฒนธรรมอันนี้มันอยู่กับวัดเนี่ยเป็นคนช่วยคนยากไร้เป็นคนที่หิวเป็นคนที่เดือดร้อน พอเดือดร้อนปั๊บเขาเข้าวัด หรือว่าเดี๋ยวนี้วัดมันมีมีไม่มากจำนวนมันน้อยมันไม่กระจาย ตกลงการตั้งตู้กับข้าวก็เป็นประโยชน์ในเมืองใหญ่ แต่ว่าและตามวัดก็มาตั้งตู้กับข้าวกับเขาด้วยใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้ ก็ไม่เป็นไรผมว่าไม่เป็นไร มันก็เป็นเป็นสิ่งที่งดงามนะครับแต่จริงๆแล้วผมจะบอกให้ว่ามันอยู่ใน วัฒนธรรมวิถีชีวิตของเรา อย่าไปดัดจริตเรียกว่า new normal อะไรต่อมีอะไรเลยครับ นะครับมัน
ครับ
<laughs> พอมีอะไรหน่อยนึงก็ new normal อะไรนิดนึงก็ new normal ผมละรำคาญ ถ้าไม่วิเคราะห์กันให้ลึกๆเนี่ยเราก็จะ new normal อีกแล้ว นี่ของไทยอยู่เก่า แต่ว่าคุณรู้ไหมว่ามันมี ข่าวสุดท้ายเลยที่ผมเห็นเรื่องนี้
ครับ
ปรากฏว่ามันมีคนที่ขนคนมายืนแล้วมา เข้ามาหยิบของในตู้
อืม
เกลี้ยงตู้ในเวลารวดเร็วเลยถ้าคุณเห็นภาพ
มากวาดงี้เลยนะฮะ
มี คือมาเนี่ยนะครับมาหลายคนครับไม่ใช่มาคนเดียวแล้วกวาดไปหมด
อืม ครับ
เขาฉลาดพอเพราะว่าข่าวมันออกมาตอนแรกบอกคนเขาติดป้ายไว้ว่าให้หยิบไปแต่พอดีก็จะมีบางคนไปหยิบ ชิ้นหนึ่งอีกคนไปหยิบ แล้วก็จะมีคนที่เอามาเติมให้มีคนที่อยากจะให้ก็เป็นศูนย์กลางในการที่คนอยากให้กับคนที่อยากมารับไปเลือกเอาโดยที่ไม่เจอหน้ากัน โอ้ผมว่ามันก็เหมือนกับ สังฆทานเนี่ยที่ผมเล่าให้คุณฟัง แต่ว่ามันมีแก๊งหรือมันมีคนจำนวนหนึ่งที่มานั่งรถมาด้วยกันมาเป็นกลุ่ม ในข่าวนะครับผมก็เห็นข่าวนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าที่ไหนในข่าวเนี่ยไม่ได้บอก
ครับ
มาถึงก็หยิบกันใหญ่เลยแล้วมีส่งต่อด้วยนะในคลิปคุณลองดูคลิปดิ มีส่งต่อด้วย แล้วก็หยิบแต่ว่าคนหนึ่งก็หยิบไม่เยอะคนหนึ่งก็หยิบอย่างสองอย่างไม่ได้เยอะนักหรอกครับแต่มาหลายคนแล้วก็เหมือนจะรู้จักกันแต่ก็ทำเป็นเมียงเมียงไม่รู้จักกันแล้วก็เดินแยกแยกกัน
อืม
แต่ในข่าวบอกว่ามาด้วยกัน ถ้า
เอาก็คือรู้กันคล้ายๆแบบนั้นอืม
<laughs> ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม ผมคิดว่าไม่ใช่ new normal อีกแล้วนะใครอย่าดัดจริตเรียก new normal กับผมเด็ดขาด คุณเคยเห็นเขาตักบาตรตอนเช้าไหมครับ
ตักบาตรตอนเช้า
ตอนที่คนจะตักบาตรกับพระ
ครับ
ก็จะมีพระปลอมจำนวนหนึ่ง
อ๋อ ฮะฮะฮะ ครับ
ที่โกนหัว แต่งชุดเหลือง แล้วก็มารับบาตร แล้วก็เดินรับแหลกเลย แล้วก็ส่งให้ลูกศิษย์ส่งต่อ
ครับ
ใส่แล้วก็ขนแล้วก็ไปขาย มันจะเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
นี่คือข้อยกเว้นไม่ใช่นี่ไม่ใช่หลักนะครับ ผมชื่นชมทำไปเถอะครับ แต่ถ้าจะมีมิจฉาวิธีมีวิชาชีพมีวิธีการอย่างนี้แทรกอยู่บ้าง คงเป็นของธรรมดา เพราะคนเนี่ยก็เหมือนบัวสี่เหล่า ก็จะมีคนหลายประเภท เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอยู่ด้วยแต่ว่าก็ไม่ใช่อย่าทำให้ น้ำใจของคนมันเสียไป ผมเห็นคนมารุมมาตุ้มผมเห็นภาพแรกพับผมนึกเลยบอก โอ้ก็เหมือนวัฒนธรรมไทยแต่เดิมนะครับ คนใส่บาตรเนี่ยอยากจะอุทิศอยากจะให้แต่ก็มีพระเล่มา พระปลอมนะครับเล่มารับบาตรรับรับของรับอะไรต่ออะไรแล้วก็เอาไปขายเอาไปเวียนเทียนคุณก็เคยได้ยินใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
มันต่างกันไหมครับ
อืมฟังฟังแล้วไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ โดยเฉพาะเมื่อเอาไปขายได้ด้วย <laughs> ใช่เลย